หลังสิ้นเสียงนกหวีดยาวที่เอสตาดิโอโลเดเกาเมื่อค่ำคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา เป็นค่ำคืนที่แสนวิเศษของทัพสิงห์บลูที่สามารถคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้เป็นสมัยที่ 2 หลังจากครั้งแรกที่เคยทำได้ในปี 2012 หลังจากจบเกมผู้คนให้ความสนใจในตัวโทมัส ทูเคิลว่าจะได้สัญญาถาวรจากเชลซีหรือไม่ หรือโอกาสที่จะคว้าบัลลังก์ดอร์ของนักเตะอย่างเอ็งโกโล กองเต้ แต่มันมีอีกหนึ่งเรื่องราวที่หลายคนมองข้ามไปคือการคว้าแชมป์ครั้งที่ 2 ของเชลซี ซึ่งมันมีอะไรคล้ายๆกันกับการคว้าแชมป์ครั้งแรก เดี๋ยวเราไปไล่เรียงกันเลยครับ เรื่องที่ 1 คือตัวเลขในปีคริสตศักราช เชลซีได้แชมป์ครั้งแรกในปี 2012 และแชมป์ครั้งล่าสุดในปี 2021 ซึ่งตัวเลขทั้ง 4 ตัวเป็นตัวเลขเดียวกัน จะต่างกันก็แค่จาก 2012 เป็น 2021 การเปลี่ยนโค้ชระหว่างทัวร์นาเมนต์ ในปี 2012 เชลซีใช้อังเดร วิลลาสโบอาสเป็นผู้จัดการทีม แต่ในเวลานั้นโบอาสดันไปมีปัญหากับนักเตะซีเนียร์ในทีมอย่างจอห์น เทอร์รี่และแฟรงค์แลมพาร์ด ทำให้เวลาเขาพูดอะไรในห้องแต่งตัวเนี่ยมันไม่สามารถครอบคลุมทีมได้ทั้งหมด เพราะในเวลานั้นนักเตะในทีมเลือกที่จะฟังซีเนียร์ของทีมอย่างจอห์น เทอร์รี่และแฟรงค์แลมพาร์ดมากกว่าโค้ชจนทำให้เกิดปรากฏการณ์เตะไล่โค้ชเป็นทีมแรกๆที่เราได้เห็น จนทำให้บอร์ดบริหารตัดสินใจแยกทางกับโบอาร์ตเพราะดูแล้วถ้าให้โบอาร์ตคุมทีมต่อไปเชลซีอาจจะไม่มีอะไรติดไม้ติดมือในฤดูกาลนั้น ในปี 2021 ก็เช่นกันครับ แต่คราวนี้เป็นแฟรงค์แลมพาร์ดที่มาอยู่ในตำแหน่งผู้จัดการทีมบ้าง แต่แลมพาร์ดไม่ได้มีปัญหากับนักเตะเหมือนโบอาร์ต แต่เป็นที่ว่าชั่วโมงบินและประสบการณ์ของแลมพาร์ดยังมีไม่มากพอที่จะมาคุมทีมอย่างเชลซี คือพูดตรงๆคือมือยังไม่ถึงกับทีมอย่างเชลซีที่ต้องการความสำเร็จในเร็ววันทำให้บอร์ดบริหารตัดสินใจปลดแฟรงค์แลมพาร์ดออกและแต่งตั้งโทมัส ทูเคิลเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมแทน เรื่องต่อมาคือเส้นทางสู่การเป็นแชมป์ครับ ในปี 2012 เนี่ยเชลซีผ่านทีมจากโปรตุเกสและสเปนเข้าไปเป็นแชมป์ ก็คือผ่านทั้งเบนฟิก้าจากโปรตุเกสและผ่านเต็งหนึ่งในเวลานั้นอย่างบาร์เซโลนาจากสเปน ในปี 2021 ก็เช่นกันครับ เชลซีผ่านอีกหนึ่งยอดทีมจากโปรตุเกสคือ FC ปอร์โตและอีกหนึ่งยอดทีมจากสเปนคือเรอัลมาดริดเข้าไปเป็นแชมป์ ซึ่งในการเป็นแชมป์ทั้งสองครั้งของเชลซีเนี่ยจะผ่านทีมจากโปรตุเกสและสเปนเข้าไปเป็นแชมป์เหมือนกันทั้งคู่ครับ เรื่องต่อมาคือ อายุของกัปตันทีมในปี 2012 กับ 2021 ครับ ในปี 2012 เนี่ยเชลซีมีจอห์น เทอร์รี่เป็นกัปตันทีม ซึ่งในเวลานั้นจอห์น เทอร์รี่มีอายุ 31 ปี เช่นเดียวกับในปี 2021 ครับ ที่มีเซซ่า อัปริกูเอตาเป็นกัปตันทีม ซึ่งเซซ่า อัปริกูเอตาเนี่ย ก็มีอายุ 31 ปีเท่ากัน จะเห็นได้ว่าในปี 2012 และปี 2021 กัปตันทีมของเชลซีคือจอห์น เทอร์รี่และเซซ่า อัปริกูเอตาเนี่ยมีอายุ 31 ปีเท่ากันครับ เรื่องต่อมาที่น่าสนใจคือเรื่องของผู้รักษาประตูครับ ในปี 2012 เนี่ยเชลซีมีปีเตอร์เช็คเป็นผู้รักษาประตู แต่ก่อนที่ปีเตอร์เช็คจะย้ายมาอยู่กับเชลซีเนี่ย ปีเตอร์เช็คเล่นกับแลนส์ทีมในลีกเอิงของฝรั่งเศสมาก่อน ในปี 2021 ก็เช่นกันครับ เชลซีมีเอดูอาร์เมนดี้เป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่ง ซึ่งเหมือนกันคือเอดูอาร์เมนดี้เนี่ย ก่อนที่ย้ายมาอยู่กับเชลซี เอดูอาร์เมนดี้ก็เล่นที่แลนส์ทีมในลีกเอิงจากฝรั่งเศสเช่นกันครับ และอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของผู้จัดการทีมครับ ในปี 2012 และปี 2021 เนี่ย ผู้จัดการทีมทั้งสองคนไม่เคยได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาก่อน ในปี 2012 เป็นโรเบโต เดมาเตโอไม่เคยคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาก่อน มาได้แชมป์ครั้งแรกกับเชลซี ในปี 2021 ก็เช่นกันครับ เป็นโทมัส ทูเคิลที่ผ่านการคุมทีมมามากมาย แต่ไม่เคยพาทีมใดคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้ จนมาได้แชมป์ครั้งแรกกับเชลซี จะเห็นได้ว่าในปี 2012 เนี่ยกับ 2021 ก็จะมีเรื่องราวคล้ายๆกันประมาณ 5-6 เรื่อง แต่เรื่องความแตกต่างก็มีครับ คือในปี 2012 เนี่ย เชลซีจะใช้ผู้เล่นที่มีประสบการณ์สูง มีความเก๋าพอสมควรอย่างเช่นแฟรงค์แลมพาร์ด จอห์นเทอร์รี่ หรือดิดิเย่ ดร็อกบา แต่ในปี 2021 เนี่ย เชลซีเป็นทีมพลังหนุ่มครับ เป็นประเภทวิ่งลืมตายอย่างเมสันเมาท์ คริสเตียนพูลซิชหรือลีเจมส์ เราก็ต้องมาดูกันต่อครับว่าเชลซีในเจเนเรชัน 2021 เนี่ยจะสามารถสร้างความยิ่งใหญ่เหมือนเชลซีในปี 2012 ได้หรือเปล่า ยังไงวันนี้ถ้าข้อมูลตกหล่นอะไรไปหรือผิดพลาดตรงไหน คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมตั้งแต่ต้นยันจบครับ สวัสดีครับ